มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านได้ส่งขนมมา คุณยายกินขนมเหรอ
<laughs>
แซ่บบ่
แซ่บ
คุณยายนี่คือพี่สาวแม่ของแม่เกียงนะคะ ท่านเลี้ยงแม่เกียงมาตั้งแต่แม่เกียงเล็กๆนะคะ ตั้งแต่แม่ของแม่เกียงเสียแล้วท่านก็เลี้ยงแม่เกียงมานะคะ มีหมวกด้วยเนี่ยให้ท่านใส่หมวก ผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมา มีโอ้ยายได้ผ้าห่มด้วยนี่ ผ้าห่มกระเป๋านี่ไปให้หลานให้เคน ให้เคนติยาย ผ้าห่มให้ยายด้วย กราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ท่านส่งของมาให้เรื่อยเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บฟันบ่มีติเบิ่งฟันเด้อ
<laughs>
อี
ฟันไม่มี
ฟันยายอายุเท่าไหร่แล้ว
86
86แล้วยาย86แล้ว ยายก็อยู่นี่แหละอยู่ไปไปมาๆบ้านหลังนี้แล้วก็บ้านแม่กิ่งนะคะ แกนอนที่บ้านแม่กิ่ง อ่ะกินอีก
กินน้ำก็เราจะกินไรแล้ว
กินไรแล้ว กินอีกอ่ะกินหลายๆแซ่บ
มาก็อยากน้ำก้อน
ๆกิน <laughs> อ่ะให้เตยเตยเอาไหม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ